แกขายทุกอย่างจริง นักเตะเสื้อผ้าร่างกายขายหมด <laughs> เหลือแค่คอยอ่ะ <laughs> กูงงเลย ก่อนอื่นเลยผมอยากให้แฟนผีในช่องผมเนี่ยทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่า part นี้จะเป็น part ที่ผมโละนักเตะออกจากทีมมากที่สุดครับ เหตุผลก็อย่างที่ทราบเลยครับผมน้าสันติแกต้องการทำทีมของน้าสันติเอง ไม่ได้อยากที่จะทำทีมของเอริกเทนฮากหรือว่าทีมของโอเลกุน่าโซชาแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการปฏิวัติแมนยูจริงๆ มันจะเริ่มจาก part นี้ครับ เพราะตัวน้าสันติเองเนี่ยไม่ว่าแกจะไปที่ไหนนะรากฐานการดันเยาวชนเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะพวกนักเตะเยาวชนเนี่ยแม่งเปรียบเสมือนเลือดแหละที่มาหล่อเลี้ยงร่างกายให้อยู่ได้นะ ซึ่งร่างกายที่ว่านี้ก็คือสโมสรนั่นแหละครับ คือต่อให้มึงจะมีไตคุณภาพดี หรือมึงจะมีตับราคาสถิติโลกเนี่ย ถ้ามึงไม่มีเลือดสโมสรมึงอยู่ไม่ได้นะ ณ ตอนเนี้ยเราเพิ่งดันเด็กจากเยาวชนมาแค่คนเดียวก็คือไอ้เจ้าเด็กชูนะครับผมบอกเลยว่าไอ้หมอนี่เก่งมากนะ คือจังหวะตัดต่อมันอาจจะทำให้เห็นฟอร์มได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรเก่ง มี Impact กับเกมริมเส้นเยอะมาก สมัยเคนจิฮิโนะกับอินเดียขึ้นมานี่กากกว่านี้เยอะเลยนะ แต่ว่าคนชอบชิบหายเลยกูงงเหมือนกัน <laughs> และอีกเรื่องที่ผมอยากจะแจ้งก็คือ ณ ตอนนี้ปลอกแขนกัปตันทีมผมยกให้เจ้าปายินย่านะครับสำหรับผมแล้วคนที่จะเป็นกัปตันทีมเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องทักษะแพรวๆอะไรมากมายนะขอแค่กัปตันทีมคนนั้นเนี่ยมี feel ที่แบบถ้าใครมีปัญหากับลูกทีมกูอ่ะมึงมีปัญหากับกูด้วย part ที่แล้วผมบอกว่าถ้าใครกดไลค์ขอให้ได้เมียสวยใช่ไหม part นี้ผมไม่เอาอะไรมากแล้วกันยอดลงยอดไลค์นะเพราะว่าเอาจริงการกดไลค์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนหน้าตาดีเขาทำกัน
CODA SHOP เติมง่ายเติมไว ได้ของทันที เพียงแค่กรอก UID เกม FIFA Mobile จิ้มแพ็คที่ต้องการจะซื้อ แล้วกดชำระเงิน เพียงเท่านี้ FIFA Point ก็จะพุ่งเข้า ID ของคุณแบบทันใจ แถมยังปลอดภัยหายห่วง เพราะ CODA SHOP เป็น partner หลักกับ EA Sport และค่ายเกมอื่นอีกมากมาย และสำหรับใครที่อยากช่วยนะทำมาหากินเนี่ย สามารถสั่งซื้อด้วยการกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม
ณตอนนี้เรามีงบประมาณในการช็อปนักเตะอีก 58 ล้านนะครับผมรายรับรายจ่ายของเราจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราดันนักเตะชุดเก่าออกแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้เพิ่มเข้ามามากขนาดไหน part นี้นะสันติผมยาวขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็บางคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยนะทำไมนะเพิ่งจะมาขาย part นี้ล่ะผมอยากจะทำทีมของตัวเองก็จริงนะแต่ว่าใช่ว่าผมจะเอาทรัพย์สมบัติของโซชาเทนฮากมาเผาทิ้งนะครับผมก็ต้องเอาตรงนั้นน่ะมาแปลงเป็นเงินให้ได้มากที่สุดเหมือนกันเพื่อที่จะส่งผลประโยชน์สูงสุดให้กับทีมในอนาคตของผมที่ผมเลือกที่จะมาขายใน part นี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายตลาดซื้อขายแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าช่วงเวลาเนี้ยสโมสรต่างๆมันจะ panic มากๆเลยเว้ยเมื่อความต้องการมากขึ้นแต่เวลาในการซื้อขายน้อยลงไปทุกทีเนี่ยแน่นอนครับว่าเราจะโกงราคาได้วิธีนี้แมนยูโดนกระทำในชีวิตจริงนะครับเพราะฉะนั้นกูจะใช้วิธีนี้กับพวกมึงบ้างมาเริ่มกันที่คนแรกของเราเลยนะครับผมเจนคล็อปต้องการที่จะติดต่อขอซื้ออารอนฟานวิซาก้าครับราคาประเมิน22ล้านคล็อปยื่นมาแบบ <laughs> งกจัดไอสัตว์เอ้ยถ้า30ได้ผมขายเลยนะผมไม่ต่อเพิ่มแล้วนะราคานี้ผม happy มากเจอเก้นคอปไม่ happy ด้วยว่ะปฏิเสธแบบไม่คิดเลยนะครับประเมินไว้17ล้านมึงประเมินลูกทีมกูต่ำไปกูขอ25แล้วกัน โกงสูงๆไปก่อนถ้ามันอยากได้จริงๆอ่ะมันต้องต่อเว้ยถ้ามันไม่อยากได้มันก็คงลุกแหละ เฮ้ยทรงเหมือนจะอยากได้จริงนะเนี่ยตัดเซลล์คอร์สออกเลยครับแล้วก็กูเอาแค่23พอเพราะว่ากูเองก็ปั้นมันไม่น่าขึ้นแล้วแม็กทอมเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับผม23ล้านครับขอบคุณที่ในชีวิตจริงกด2ประตูช่วย save เก้าอี้เอริกเทนฮากไว้นะครับผม <laughs> ขอบคุณจริงๆคนต่อไปเชิญเลยครับใครเอ่ยเอ้ยอยากได้ลิซานโดมาติเนสอย่างนั้นเหรอ50ล้านไม่พอนะถ้าอยากได้ตัวเนี่ยผมรู้ว่ามันเหมาะกับอาร์เซนอลไว้ลิซานโดมาติเนสอ่ะเพราะว่าจริงๆอาร์เซนอลเขาก็อยากได้มาตั้งนานแล้วมึงฟังกูด้วยเว้ยอาร์เตต้าถ้าเป็นเทนฮากอ่ะไม่ขายมึงหรอกแต่กูสันติขายมึงได้ในราคาสุทธิ70ล้านจ่ายเงินมานะโอ้โห ไม่เอาเซลล์คอร์สมึงตัดทิ้งไปได้เลยกูต้องการเงินสดครับจริงๆ60ผมก็ปล่อยได้แล้วนะเพราะว่าราคาประเมินมันแค่42ใช่ปะแต่ว่าเราต้องแบบโชว์ความแข็งของคอหน่อยว่าเราก็ไม่ได้จะอ่อนข้อให้ง่ายนะเรื่องของการเจรจาต่อรองเนี่ยเอ้ย70ได้ว่ะเอ้า ร่ำรวยเงินทองครับจากประเมิน40เราขายเพิ่มอีกตั้ง30ล้านนะครับผมกำไรเห็นครับนี่แค่ครึ่งแรกของช่วงท้ายตลาดนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยเกมกับทางด้านของ ช่างแม่งเกมกูขายลูกชอแป๊บนึงเองอยากได้เท่าไหร่35ใช่ไหม50ได้ไหมหรือแพงไปวะอายุ28เอาสัก45แล้วกันนะครับผมโอ้โหค่ากำไรเกินควรใช่ไหมถ้า45ไม่ได้ผมลดได้ให้เต็มที่เลยคือ40เฮ้ยมันเอาเลยว่ะ <laughs> ทำมาค้าขึ้นเว้ยพอกลับมาใช้ผมทรงนี้เนี่ยขายไปขายมากูโดนปลดหน่อยชัด <laughs> ทางผู้ช่วยของเราเนี่ยเขารายงานมาว่านอตติงแฮมฟอเรสต์มีจังหวะการสวนกลับที่ค่อนข้างอันตรายนะครับผมต้องระวังไว้นะโอ้ยมึงไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาบอกกูหรอกกูอยู่กับฟอเรสต์มาก่อนที่พ่อมึงจะเกิดอีกและผลงาน3เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ไปถึง2นะครับผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะยากครับ11ตัวจริงผมจัดตามนี้เลยนะครับผมจะเริ่มค่อยๆ rotation แล้วนะเพื่อความเหมาะสมในแต่ละเกมครับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับโอ้โหกล้องก็จับมาที่มาแตงเตริเยนะภาคนี้ผมขอเรียกสำเนียงฝรั่งเศสนิดนึงมาเกมเริ่มแล้วนะครับผมวันนี้คริสโตเฟอร์ จะเป็นเซนเตอร์คู่กับอเลสซานโดบาสโตนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฟอร์มของนักเตะคนนี้จะเป็นยังไงครับจังหวะนี้สกัดไม่ขาดครับผม corner ของทางแมนยูครับอีริกเซนโยนเข้าไปในโค้งเต็มหัวตัวเยโอ้โห ไม่ข้ามเส้นครับจังหวะนี้มีตัวคุมเส้นอยู่ครับดาโลให้ตรงกลางอีริกเซนปาลินยาขออภัยปาลินยาให้มาทางขวามีสอดมาครับชูเอ้าชูลืมบอลชิบหายแล้วแต่ว่ายังแก้คืนได้ครับชูให้ไปอีริกเซนมีช่องขอกดด้วยขวาลูกนี้ติดเซฟเพเนซี่ครับบาสโตนี่ ให้ไปทางซ้ายที่ดาโล โอ้ทางฟอเรสนี่มารับรอสวนเลยเนี่ย แรดฟอร์ดหน้ามีเตริเยยังไปไม่ได้ออกแหวกมาเองแล้ว ไปติดแซดอูริเย่ครับมาที่แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดโดนลุมอยู่แหวกมาพื้นที่ว่างไหลต่อให้บูโน่กิมาไลท์ขอส่งไกลลูกนี้โอ้โห เอาแล้วมีจังหวะย้อนหลังครับผมบาสโตนี่โอ้ตายตายตายนี่กัปตันมันต้องแบบนี้ คอยห้ามคอยปรามจังหวะไหนควรบวกก็พร้อมผสมลง <laughs> โบลี่ โบลี่พาบอลมาเองแล้วเอาสวยครับไปย่า สวมปลอกแขนแล้วดูมั่นใจขึ้นนะพ่อหนุ่ม <laughs> แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครึ่งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเสมอกันอยู่0-0นะครับผมเพราะทางฟอเรสต์แม่งโหแพ็กเกมรับมาแน่นเหลือเกินดูใช่มาที่อีริกเซนไม่มีเรดาร์โยนด้วยสัญชาตญาณล้วนๆแล้วมาได้ด้วยครับดาโลดีโก้ดาโลคอร์สเข้าไปโอ้โห มึง <laughs> ยกมือแบบมอบเลยครับลูกนี้เปิดเฮี้ยมากดีโก้ดาโลให้บูโน่กิมาไรส์พลิกจังหวะนี้ยังเอาตัวรอดไปได้ครับกิมาไรเปลี่ยนแกนเร็วไปที่ชูสวยครับน้ำหนักทิศทางใช้ได้ชูลองโยนมาจังหวะนี้เตริเยโคโอ้โห ข้ามคานว่ะเย้ย หัวเป็นอะไรอ่ะ <laughs> มาแตงเตริเยทางซ้ายมีแรดฟอร์ดไหลออกไปสวยมากครับแรดฟอร์ดเอาละครับมาคาแรดฟอร์ดมีความเร็วมีพื้นที่มีเวลามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่จะมีประตูหรือเปล่าแต่โอ้โหเอ้าโอ้โห เบาไปครับ ให้แรดโอ้โหชิบหายแล้วลำบากกองหลังอีกแล้วปัญญาจิ้มไม่ถึงครับวู ตามเลยวูเอ้ยเร็วเกินไปไหวบาสโตนี่ต้องซ้อนแทนครับบาสโตนี่ถึงไหมถึงโอเคพุทธศิลป์ไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้โดนที่บอลนะครับเดี๋ยวจะมีการขยับเลยแล้วกันนะครับผมจะเอาเตริเยไปเล่นทางขวาแทนเนโต้นะเพราะว่าเกมนี้เงียบมากครับแล้วก็ข้างหน้าเดี๋ยวส่งฮอยลุนลงมานะตรงกลางจะส่งบูโน่มาแทนอีริกเซนนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็แอบเงียบๆไปนิดนึงนะ ชูสโยนเข้ามาเตริเยโคกโอ้โห เอ้ยกูซื้อมึงมาเนี่ยไม่ได้คาดหวังกับลูกกลางอากาศเลยนะแต่ว่าทำได้ดีมากนะครับแค่แม่งไม่ซุกก้นตาข่ายสักทีนะมงแต่ละลูกเนี่ยยังต้องฝึกความเฉียบคมให้มากกว่านี้ครับเตริเยอายินยาเอาตรงกลางมีเบิร์นกีมาไลเข้าซ้ายยิงโอ้โห ติดเซฟครับแล้วเกมสวนของทางเนนฟอเรสยังไงจังหวะนี้อีเลงกามีบาโซนี่ตามอยู่บาโซนี่ทันไหมทันไม่ทันแล้วจังหวะนี้แต่ว่าไม่มีตัวส่งเหมือนกันครับอีเลงกาคืนหลังไปมังกาล่ายังไงโอ้ยบล็อกสวยครับบูโอ้โหไม่มีตัวเก็บครับข้างหน้ายังเป็น play ของทางฟอเรสครับ ฟาฟโลโยนเข้ามาโคกเต็มหัวโอนาน่าโอ้โห คานช่วยไว้ไอเวนเอ้ยยืนตำแหน่งไม่ดีครับเกือบเสียบใต้คานไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห ฮอยลุน สวยเตริ เยลากตัดในข้างหน้ามีฮอยลุนโฉบแล้วฮอยลุนยังไงไม่ล้ำจิ้มโอ้โหเอาซ้ำลูกนี้โอ้ติดบล็อกอีกทีหนึ่งโอ้ติดอีกทีหนึ่งโอ้ไอเฮียเอ้ยยังได้อยู่ครับดาโลมุดไปสุดเส้นหลังขอแก้ตัวโยนลูกนี้เอ้าแรดฟอร์ดยิงโอ้ โอเคพักอกสวยครับกีมาไล ให้มาฮอยลุนใช้ความแข็งแกร่งเบียดสู้ไปได้กีมาไรไหลไปตามทางฮอยลุนกดด้วยซ้ายโอ้โหเบาไปครับอู้เน้นที่ทางไปหน่อยว่าลูกนี้อ่ะแรดฟอร์ดออกครับส่งเป็นอาริอันโดกานาโชลงมาเอาหน่อยเว้ย3 นาทีก็เพียงพอที่จะเก็บ3แต้มได้ถ้าใจพวกมึงสู้พอนะครับบรูโน่ ฟาร์นันเดสบรูโน่ตรงกลางนี่ให้ไป โอ้ย ยังได้ corner ครับโยนเข้าไปลูกนี้โคก โอ้ ไม่ได้ว่ะจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแบ่งกันไปคนละแต้มครับผมระหว่างแมนยูกับฟอเรสนะโอ้โหแล้วแฟนแมนยูแม่งดีใจ <laughs> คือยังไงคือขอไม่คาบ้านก็พอใช่ไหมฟอร์มทุกวันนี้เป็นอีกครั้งครับที่ทางแมนยูก็ยังไม่สามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะไม่ทราบว่าน้าสันติอยากจะปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่าโอ้แน่นอนครับผมเราต้องการความเปลี่ยนแปลงในทีมนะลูกทีมอาจจะหงุดหงิดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเป็นการส่งสารเตือนให้เหล่าเยาวชนที่จะขึ้นมาทดแทนด้วยนะครับผมว่าน้าสันติแกไม่สนสี่สนแปดใดๆนะจะซุปเปอร์สตาร์หรือจะเฮียอะไรก็ตามถ้าเล่นไม่ดีกูขายกูจ้างพวกมึงมาเล่นให้กูนะไม่ใช่เล่นเพื่อตัวเองตอนนี้ดูเหมือนว่าเตริเยเนี่ยจะฝึกเป็นกองหน้าเสร็จแล้วนะครับผมกดรับปริญญาซะหน่อย stat ขึ้นมาเป็น 83 ครับและสิ่งหนึ่งที่หลายคนตั้งตารอนะครับผมก็คือการเรียกเมสันกรีนวูดกลับมาช่วยทีมครับอ่ะโทรเรียกมันกลับมาหน่อยนะครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยค่าโทรแพงชิบหายเพราะกรีนวูดยังอยู่กับเกตาเฟ่ไม่ครบสัญญาใช่ไหมล่ะแต่เราต้องการที่จะดึงเขากลับมากระทันหันก็ต้องมีค่าชดเชยให้เขานิดนึง นิวคาสเซิลสนใจดิโอโก้ดาโลเอาจริงอ่ะดาโลอ่ะก็ไม่ใช่นักเตะที่เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวเขาคือ passion ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ก็ต้องให้ราคาที่ดีนิดนึงนะเอ็ดดี้ฮาวเขารู้กันทั้งโลกว่ามึงรวยแค่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นอย่ามาทำเป็นไขสื่อครับถ้าอยากได้ดาโลจ่าย40ล้านราคานี้ราคาเดียวเท่านั้น ทางนั้นขอ29เก็บไว้หลอกเมียที่บ้านเดี๋ยวมุกเนี่ยผมดูแววตาคุณผมก็รู้แล้วว่าคุณอยากจะได้แค่ไหนไม่ต้องมา จ้องตาผมอย่าหลบตาผมอย่าสบตาผมแล้วพูดออกมาว่าดิวครับ อ่ะเห็นปะ เห็นไหมแหมคุณหลอกผมไม่ได้หรอกเอ็ดดี้ฮาวแกขายทุกอย่างจริงนักเตะเสื้อผ้าร่างกายขายหมด <laughs> เหลือแค่คอยอ่ะ <laughs> กูงงเลยอ่ะทีนี้แฮร์รี่แม็กควายครับรอบนี้ผมต้องขายให้ได้แล้วคือแม่งมันเป็นตัวที่ผมคิดว่าควรโก่งได้ถึง20นะแต่แม่งรอมาหลายทีแล้วแม่งก็ไม่ได้ไอ้ <laughs> ทุเรศมากนะสันติรีบปล่อยๆไปแล้วกันมันอุจาดลูกตาว่ะอ่ะดีลครับจบที่13ล้านนะข้ามเลยข้ามเลยแต่เอาจริงนะสิ่งที่พวกคุณไม่ควรมองข้ามเลยก็คือปัญหาความเมื่อยล้าสายตาจากการเล่นเกมนะครับผมคุณจำเป็นต้องมีแว่น OPHTUS ติดบ้านไว้อย่างน้อยสักหนึ่งอันนะครับผมเพราะว่า OPHTUS เป็นแว่นที่ถูกออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์จริงๆนะครับผมโดยเฉพาะรุ่นที่ผมใส่อยู่อย่างรุ่น Spitfire เนี่ยใช้เลนส์ amber อย่างดีนะครับผมเป็นเลนส์เหลืองด้วยนะตัวเนี้ยคือผมต้องเจอกับสปอตไลท์นานไงแต่แน่นอนว่าเรื่องความแข็งแรงคงทนเนี่ยยังคงเป็น the best นะครับผมสำหรับ OPHTUS นะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยทักเพจ OPHTUS ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด ZEANFIFA ด้วยนะครับคุณจะรับส่วนลดอีก100 บาท และแล้วทีมงานแมวมองก็ส่งรายงานชุดแรกมาให้เราดูครับขอเถอะวะนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยเอาสักตัวหนึ่งที่แบบว่าเอามาใช้งานได้หน่อยนะ โอ้โห160,000ไอเราก็ขุดไม่ได้เหมือนโค้ชต้มซะด้วยนะโอ้โหหมดแล้วเหรอ โอ้โหยังกากขอขุดให้นะสักทีสองทีได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ญี่ปุ่นไม่มีดีเลยครับตอนนี้ประตูของเดนมาร์ก15จะอุ้ยเฮ้ยตัวเฮ้ยโอ้โหตัวนี้มีลุ้นตัวนี้มีลุ้นอยู่เดี๋ยวขอดูให้หมดก่อนนะครับผมปีเตอร์เซน โอ้โหแม่ง คอนราดเยนเซ่นเนี่ยอุ้ย6ฟุต4นิ้วด้วยตรงสเปคทุกอย่างต่อให้ไม่แพงกูก็เอาอายุ17นี่คือดึงเข้าทีมได้ทันทีนะครับผม2.5 ล้าน พวกคุณควรดีใจนะที่น้าสันติได้เด็กราคา2.5 ล้านเนี่ยเพราะอย่างเคนจิฮิโนะอย่างไอ้น้องอินเดียไม่กี่แสนนะ <laughs> ช่วงนี้กูกำลังหาประตูใหม่แทนโอนาน่าอยู่อุ้ยแต่ว่าของอังกฤษนี่ผมส่งไปหากองหน้าตัวใหญ่แล้วทำไมได้มาแค่แบบว่า5ฟุต5ฟุต7 5ฟุต11ทั้งนั้นเลยวะอันนี้6ฟุตก็สูงมาหน่อยอ่ะไม่เป็นไร part นี้ได้ประตูมาคนเดียวก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้วะเยนเซ่น stat เริ่มต้น67ว่ะโอ้โหยักษ์เดนคนใหม่เฮียตัวใหญ่อยู่นะเดี๋ยวผมขอฝึกเขาให้เป็น goalkeeper ธรรมชาติเลย มาแอนโทนีนี่ต้องได้แล้วนะ34ล้านเนี่ยยื่นมา44เฮ้ยถ้า44กูว่า60มึงก็จ่ายได้จริงๆอยากเอา65ด้วยซ้ำไปนะแต่มันจะสูงไปเปล่าวะอ่ะลอง65แล้วกัน65นี่คือราคาแบบเวอร์วังนะจริงๆ60กูก็อิ่มแล้วเอ็ดดี้ฮาวบอกมึงจะอะไรกูนักหนาเนี่ย <laughs> ดิวที่แล้วก็จุกแล้วนะ เอา60 60 60แล้วกันถือซะว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเก่านะครับผม60ล้านปอนด์ครับสำหรับแอนโทนี ดิวครับโอ้โหเม่งหน้าจอสัก65 <laughs> รีบไปกูจะขายของอ่ะ3ชั่วโมงสุดท้ายครับมีอะไรอีกหรือเปล่าเลียวโซซิดัดสนใจคาเซมิโร่โอ้โห อายุ31มึงยังขายได้เป็น100 ล้านเลยวะสำหรับคาเซมิโร่เนี่ยโอ้โหถ้ามันยื่นมา77แสดงว่ามันน่าจะไม่มีตังค์พอที่จะจ่ายเราถึง105ล้านนะเนาะเพดานมัน105ล้านใช่ปะ งั้นกูไม่ต้องถึงเพดานอ่ะเอาแค่ฝาผนังก็พอ100ล้านถ้วนๆกลมๆมีเปล่า โอ้กูว่าแล้วมันต้องไม่มีไอ้เอ้ยทำไมทีมที่ติดต่อมาไม่เป็นพวกแบบสุลต่านวะไม่รู้แหละอยากได้จ่ายมา100 ล้านครับต่ำกว่านี้ไม่ขายหรอกไอ้เหี้ย stat ตั้ง89นะเว้ย โอเคล่มครับถ้าลดให้สัก80 90นี่ก็ยังคุ้มอยู่นะเฮ้ยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคาเซมิโร่มันก็เป็นนักเตะที่ใช้ก็ได้ขายก็ดีอะเนาะวิกตอร์ลินเดเลิฟใช่ไหม16 ล้านยื่นมา12ไม่ขายครับขาย20มึงจะต่อรองอะไรมึงเกรงใจเสื้อผ้ากูด้วยนะทางนั้นขอ 16.9 ว่ะแล้วก็เซเว่นคอร์สใช่ไหม ขอ20ครับกลมๆราคาที่ผมไม่ได้เอาอะไรเลยนะ 17.5 ว่ะ 17.5 อย่างนั้นเหรอ จาก 16.5 เนี่ยนะ18แล้วกันนะ18โอ้โห 18 ไม่เอาโอ้โหไอ้จนเอ้ยก่อนเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายมาสรุปดีลกันหน่อยนะครับผมโอ้โหโรดี้ไปบาซ่านะครับดีลเราบาโซนี่นี่ขึ้นอันดับ3นะถือว่าเราก็ใช้เงินไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับตลาดรอบนี้ดานโล หมดหรือยังนะของเราน่าจะหมดแล้วนะครับที่เหลือก็อุ้ยโทนี่โครสไปยูเว่ว่ะเดียโก้ไปแอตมาดริดนะครับผมมิโตมะไปมักเซยเบนเยเดอร์สมิธโรริเกลเม่แม็กโทมิเนไปนาโปลีนะครับผมตามนี้เลยอ่ะตลาดปิดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยมาสรุปกันหน่อยนะครับงบประมาณเนี่ยบอร์ดบริหารเพิ่มให้เราเป็นอาตีกลมๆ300 ล้านเลยนะครับจาก50 ล้านนะฝ่ายบัญชียิ้มแป้นครับจังหวะนี้กราฟเขียวอือเลยครับมาเกมต่อไปเราไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับผมโอ้โห3นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับอาร์นอนแล้วลิซานโดมาร์ติเนสได้ลงตัวจริงเลยเหรอโอ้โหเอางี้เลยนี่ <laughs> อาร์เซนอลที่ไม่มีบ๊อบบาร์เบอร์กูไม่กลัวหรอก11ตัวจริงของทางฝั่งน้าสันติเนี่ยผมจัดตามนี้เลยนะครับผมทางซ้ายผมใช้ฟาร์มพิซาก้านะส่วนตรงกลางเนี่ยวันนี้อิลิเซนพร้อมกว่าบูโน่กิมาไลนะครับผมก็ลงตัวจริงไปเลยมาครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมครับอ่ะมาดูกันว่าใครจะแน่กว่ากันนะวันนี้โยนเหรียญหัวก้อยปั๊บอุ๊ยกลาง ไอ้เจ้าวูฮูนี่ก็ฟอร์มดีนะเกมที่แล้วก็ clean sheet เพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสสักหน่อยอ้าวชมไม่ได้เลยไอ้บ้าเอ้ยซาก้าเจอกับวูฮูกลับหลังไปก่อนครับโอเดกาดจะเตะ corner ลูกนี้เล่นสั้นครับกับนูโน่ซันโตส โทมิสุให้มาเฮซุสยิงลูกนี้ปัดได้ครับเยนเซ่น ติดเสาแรกค่อยดีหน่อยไม่เหมือนโอนาน่า part 1หรือ part 2นะไอ้เสาแรกแม่งยืนเปิดอย่างกว้างเลยครับดูเนี่ย โอ้โห หลุดกรอบนะแต่ก็ ปัดไปก่อนเลนซันอีกครั้งครับอาร์เซนอล นูโน่ซันโตสเอาสวยมาฮินยาเอ้ยโอ้โหเตะ โอ้โหพลาดครับไปเล่นเสี่ยงเกินครับโดนกาเบรียลเคซุสโฉบไปยิงเลยครับผมไม่เป็นไรเอาใหม่ move on move on move on อยู่ข้างหน้ามีเนโต้ดาวไหลได้ด้วยเนโต้มองแล้วโยนเร็วเข้ามาเข้าตีไปยากแก้ตัวไหมเอาหูติดบล็อกครับผม ดูดันวู้ฮู้ <laughs> โอ้ยตายตายตาย ผู้ตัดสินปล่อยได้เปรียบ2จังหวะต่อเนื่องเลยครับ ซาก้า บูกาโยสวยได้ไหม ผู้ตัดสินว่าไงอ้าวผู้ตัดสินเอ้าเป่าหยุดเกมจนได้ครับแล้วมาโดนย้อนหลังครับคริสโตเฟอร์โอ้โหหนึ่งเหลืองครับหลังจากนี้น่าจะเล่นยากขึ้นแล้วแหละครับผมกลายเป็นว่าช่วง20นาทีแรกเนี่ยเราโดนอาร์เซนอลกดเลยว่ะ โอ้ย ระวังดีๆระวังดีๆระวังดีๆบังสวย โอ้โหแม่งฉลาด ก็เฮียแล้ว <laughs> ลิซานโดมาติเนสเจอเพื่อนเก่าหน่อยไหม ชิมตีนเพื่อนเก่าหน่อยไหม ชิมตีนเพื่อนเก่าหน่อยไหมสวย โอเคดีมากเพื่อน <laughs> บูโน่ข้างหน้ามีช่องยังไงครับเธอเดียมาตินเตริเยยิงโอ้โห ลืมไปว่ามันถนัดขวาคุณอยากเข้าซ้ายทำไมวะเนี่ย corner ของทางแมนยูบูโน่โยนเข้าไปโฉบ อ่ะยังได้อยู่ บูโน่เก็บจังหวะสองเอาเสาไกลมีนะเสาไกลมียิงเรียบร้อยครับเตริเยแก้ตัวได้สำเร็จครับผมโอ้โห 1-1เลยครับลูกนี้อุ้ยจังหวะแรกที่โดนด่าแล้วนะดีมาแก้ตัวจังหวะ2ได้นะครับโอ้โหแกยืนพื้นที่ดีมากนะครับลูกเมื่อกี้แล้วบูโน่แก ถวายพานมาให้ เลือกกดด้วยขวาลูกนี้ไม่พลาดแล้วครับแมนยูกลับเข้าสู่เกมแล้วเรียบร้อยนะครับผมในที่สุดประตูแรกของ part นี้ก็มาสักทีนะโอเดกาดลากออกซ้ายไปเองคนเดียวเข้าหน่อยเข้าหน่อยบี้บี้ press เลย press เลยไม่เอาตัวรอดไปได้ครับผู้ตัดสินปล่อยได้เปรียบไปก่อนจังหวะนี้กายามีพื้นที่กระชากไปบาโซนี่ซ้อนอยู่บาโซนี่เก็บมือไว้เดี๋ยวโดนลูกโทษ โอ้ชิบหายแล้วยาโอ้ ไอ้บัวไอ้โอ้ยบัวโอเค ออกซ้ายมาที่วาวิซาก้ามีพื้นที่ครับ เตริเย ปั๊บปั๊บโอ้ยเลยเป้าไปแต่ยังได้อยู่ ยิงเรียบร้อยครับผม2-1จากมาตินเตเรียครับสำเนียงอังกฤษสำเนียงฝรั่งเศสปนกันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> อาจจะผิดเป้าผิดเหลี่ยมไปหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นประตูครับดูครับแรดฟอร์ดแค่มึงส่งโลกก็เปลี่ยนโอ้กลายเป็นว่าเรากลับเข้าสู่เกมได้ไม่พอเราพลิกขึ้นนำด้วยนะครับผมอาร์เตต้าก็ต้องมีการแก้เกมซะหน่อยนะ เคซุสสวยเนี่ยมึงช่วยกันเข้าทีละ2เนี่ยสบายแล้ว เคลีย เรียกชื่อไม่เคยถูกสักทีมาครับเนโต้หลุดมาจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่าหลุดก็หลุดจริงๆหลุดมาคนเดียวไม่มีใครเลยเนโต้รอยิงเองโอ้โห จะหลอกเสาแรกซะหน่อยคอร์เนอร์จังหวะนี้บูโน่เฟอร์นันเดสโยนเข้าไปลึกเลยครับแล้วโค้งลูกนี้ไปย่าโอ้โห เกมพยายามจะแก้ตัวอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้สักทีครับอีเส้นปาดแปดไทแรดฟอร์ดมาแล้วครับข้างในกรอบวานมิซาก้านะครับขอไปวานมิซาก้าข้างในมีโอ้โห แดดมันแยงตาครับจังหวะนี้เอาแล้วสวนเร็วครับเกซุสออกขวามาสวยเลยบูโยซาก้าเจอกับบู ดวลเดี่ยว 1-1 สวยบูโอ้คุ้มแล้วตัวเนี้ย <laughs> มีการเปลี่ยนตัวนะครับผมอาร์เซนอลถอดจอร์จินโยออกนะส่งเป็นทางด้านของไคฮาแวร์ตลงมาทางเราก็ถอดแรดฟอร์ดออกเลยครับส่งกานาโชแล้วก็อีริกเซนออกส่งเป็นบูโน่กีมาไลท์นะครับกรีนวูดแม่งยังไม่ผ่านความฟิตเว้ยไม่งั้นเกมนี้ก็จะเอาติดทีมมาด้วยอยู่ เนโต้ให้มา ชู ข้างหน้าชี้ล้ำหน้าไปตัวหนึ่งยังไม่มีตัวที่ยิงได้สักตัวเลี้ยงลายกันหน่อยเฮ้ยโอ้โหใจกว้างเป็นแม่น้ำกานาโชจิ้มลูกนี้เรียบร้อยนะครับ3-1จากอเลโดกานาโช ต้องบอกว่าแกยิงฉลาดนะไอเด็กคนนี้ เฉียบขาดหลักแหลมครับแพ็กเกมรับเลยแล้วกันนะครับผมส่งคาเซมิโร่ลงมาแทนไปยินย่านะจะได้ save เรื่องใบดงใบแดงหน่อยแล้วก็ลัสมุทฮอยลุนลงมายืดเส้นยืดสายซะหน่อยครับตรงกลางมีโซฟิยานอรบัตลงมาช่วยอีกแรงนึงนะครับผมลงมาแทนที่ของบูโน่เฟอร์นันเดสนะอ่ะเอาให้ได้3แต้มไม่น่าจะมีปัญหาหรอกนำทั้ง2ลูก ฮาแวต ไฮฮาแวตยังไงแวตเจอวูเอาแล้วผ่านไปได้นับตัวนี้จิ๊บ อุ้ยชิบหายอ้าวกูว่าแล้ว โอ้โหเสียบช้าไปครับบาโซนี่ดูครับ เอาหน่อยเว้ยเยนเส้นเอาหน่อยเว้ยเยนเส้นโอ้โหแม่งยิงขนาดนี้เซฟไม่ได้ครับเอาละครับบูกาโยซาก้ายิงตีตื้นมาแล้วนะครับเป็น3-2ให้ทางอาร์เซนอลนะเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยปิดเกมให้ได้3แต้มอยู่ในมือแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้มันหลุดครับ สวยครับ บูโน่กิมาไรส์ข้างหน้าไม่มีออกซ้ายไปสวยเลยในกรอบมีแล้วฮอยลุนรออยู่ฮอยลุนหวานเจี๊ยบโอ้โห4-2จากลาสบุนฮอยลุนครับไม่ถนอมน้ำใจแฟนอาร์เซนอลเลยอะ เย้ยแสบจริงๆครับเจ้าเด็กคนนี้ โอ้ตาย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 แล้วเกมที่แล้วนี่เจอกับฟอเรสต์หืดจับสุดๆไปเลยนะแต่เกมนี้กลายเป็นว่า แนวรุกเนี่ยสตาร์ทเครื่องติดนะครับผมแล้วแนวรับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ว่าก็ต้องชมทางอาร์เซนอลด้วยแหละครับวันนี้เกมรุกก็ค่อนข้างน่ากลัวนะอาร์เซนอลก็ยังคงรั้งจ่าฝูงอยู่นะครับผมโอ้โหแต่ไบรตันนี่ก็สตาร์ทแรงเหมือนกันนะแข่ง4เกมชนะไป3นะครับผมรวมถึงเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์แฮมด้วยถือว่ายังออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโซนท้ายตารางเป็นไงฟอเรสโอ้โหนี่กูยันเสมอกับทีมท้ายตารางเลยเนี่ยเกมการแข่งขันตอนนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า part หน้าเนี่ยดุเดือดแน่นอนสำหรับ part นี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม